ชื่ออะไร
Your name?
My name
Thai now
is Stefan.
โอ้โห
สเตฟานบอล
เฮ้ย yo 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 give to me money 20,000
Hey, listen, listen.
Give to me กาชา for you ปึ๊บกาชาเสกฟับฟับฟับมา
My father name Peng.
ฮะมึงว่าไงนะมึงว่าไงนะ
What your mother name?
Cal.
น่าหนักเลยทั้งนั้นอะ
I want the guy with the red hair. He's my type.
โอ้โหเขาบอกว่าเขาชอบแบบผมแดงอ่ะมัน
ผมแดงเชี่ยอะไรนะไอสัตว์ไป
นี่มึงจะเปลี่ยนเสียงได้ยังมึงจะพูดไทยได้ยังมึงจะสปีกไทยได้ยังกูถามมึงก่อน
เอาก็ได้ก็ได้มึงคุยดิมึงคุยดิอ่ะมึงมาทำอะไร
I want to join your gang. I like your gang.
กูเก่งภาษาอังกฤษดีๆบอลโชว์ไป
แล้วมึงมีอาวุธอะไร
อยากจะเข้าแก๊งมันชอบแก๊ง
มึงมีอาวุธอะไร
I don't have anything right now, but I
ไม่มีเฮียอะไรเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเหม็นหรือเปล่าเนี่ย
บอกว่า
I don't have anything
อ่ะมึงหลบมึงก็
ไม่มีแล้วจะมีตังค์ว่ะเฮ้ยบอล
มีอาวุธ
มันนี่เท่าไหร่มันนี่เท่าไหร่มีเท่าไหร่
I waiting for something and I just waiting now.
เท่าไหร่วะ
เอาเมน
I waiting for Gasha coming out and then I will got a lot. I will get more than you.
เราก็ชามาบอล
And then I will have a lot more than you.
Where you from ถามมันดิ
อยู่ไหน
มึงก็
ฮะ
Did you see over there? I just walk from over there. It's over there.
You
That's my house. That's my father house. That big house.
อะไรของมันวะ
โตสโมโตคัมตียูซิ
แปลว่าอะไรพวกนี้
สบิโล
เฮ้ยโมจิอย่างนี้
พี่ลุกไปล่ามนี่พี่ลุก
ลุกแปดดิลุก
เอางี้ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะแบบเข้าแก๊งมึงก็ต้องมีอาวุธก่อนนะเข้าใจไหม
ไม่ก็เอาโอนเงิน
บอกมารอกระชาเว้ย
เอางี้กาชารอบหน้ามาคิดว่ามีอาวุธอะไรบ้าง
I don't know, but I probably gonna spend like 20,000 baht on it.
โอ้โห 3,000 นะ
No, 20,000. 20,000.
20,000 โอ้
อะไรวะ
20,000 โอ้
20,000
เท่าไหร่วะ
อ๋อ20,000-30,000
มันไม่ได้อะไรหรอกนะ20,000
20-30,000
เออได้อยู่นะได้
ได้เยอะ
เยอะถ้า20,000แล้วให้ตัวเองคนเดียวเลยเพียวๆเลยอะได้เยอะ
ได้เยอะอยู่20,000
ไม้พิษได้สบายปืนได้อะเออ
ดีขึ้นก็ได้
ไม่จริงบอลรอบนี้พี่ได้แค่ไม้
อยู่ที่ดวง
ฉลาม
ไม่พี่ไม่ได้เปิดกระชาอัปเกรดนี่ถูกปะล่ะ
เปิดพี่เปิดกระชาอัปเกรดทีหลัง
นั่นแหละมันเลยโง่ไง
เอาชิบหายเลย
พี่ไม่เติมทีเดียวเว้ย
หรือไม่ดี
ไม่พี่แบบเติมหยอดๆแล้วเอาไปใช้ก่อนแล้วค่อยเติมอีก
ไม่ตอนแรกอะพี่เติม
ไม่แล้วเราเข้าแก๊งมาใครจะกินวุ้นภาษาแปลเขาเนี่ย
น้อย
เล่นยากเลยนะถ้าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลยนะ
You can
กูรู้กูรู้กูรู้มันได้เยอะมันได้เยอะเป็นร้อยล้าน
ไม่หมายถึงว่าเขาจะคุยกับกูกูคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออจะสื่อสารกันยังไง
Yes, I can speak Thai. I can speak Lao also. I can speak
เราเป็นไทย
พูดได้
อ๋อ
I can speak Russian. I can speak a lot of
ถามชื่อไงมันชื่ออะไรอ่ะ
เอาเป็นว่ามึงพูดไทยก่อนนะอย่างแรกค่ะ
มึงชื่ออะไร
Your name?
นี่
My name
Can you speak Thai now?
is Stefan.
โอ้โห
เฮ้ยสเตฟานบอลไอ้บอลสเตฟาน
โอ้
แสดงว่าเต้นเก่งนะเนี่ย
หนักเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่บอลพี่เพชร
What's wrong?
เพชรในตม
guys?
สเตฟาน
เพชรในตม
หนักเลยหนักเลยสัตว์หนักเลย
ผมเป็นคน
ไหนกูดูบัตรมึงดิกูดูบัตรมึงดิ
Can you show
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิเร็ว
การ์ดดิ
คือเขาเข้าใจด่าภาษาไทยอ่ะ
เขาเข้าใจภาษาไทยอยู่
เออโชว์บัตรประชาชนหน่อย
ดีการ์ด
นะ
โอ้ยโชว์เดี๋ยวว่า
ติด
เขาชื่อสเตฟานนั่นน่ะ
เฮ้ย
สเตฟาน
กูวะ
สงสัยต้องแทงแล้วจกดูชื่อ
เขาติดกูติดกูออกมา
ให้เขาขอมา
โชว์ใหม่โชว์ใหม่โชว์ใหม่
ให้มันจีหลบมาดิ
โมจิบอกมา
อะไรเนี่ยเขาชื่อโยฮาน X 22547น่ะ
เออโยฮาน
โยฮานเฮียแหละสเตฟานบ้านพ่อมึงเขียนอย่างเงี้ยวะ
Hey, I have the real name and nickname
อ๋อไม่เขาตั้งชื่อใน Steam ไม่ตรงกับชื่อในบัตรประชาชนหรือเปล่า
I gonna tell the real name only who I am.
นี่คือที่อยู่ในบัตรคือ real name ถูกไหม และ nickname สเตฟานถูกไหม
Yes.
ไม่มัน
Yes, a lot of people call me Stefan, but who is call me by my real name?
ต้อง
All the people is die.
เอามึงจะตายก่อนไหม
มันมาไว้คุย story ของแก๊งเราปะ
อ่านเต็มชื่อเราตายก่อนไหมเอา
ไม่เขาเขาบัฟเป็น
เฮ้ยเอา
บัฟเป็น
เอามาไปคุยกับเอ็มเคดีกว่าว่ะกูชอบอ่ะเนี่ย
เกมปะ
เออไปดิไปดิไปดิ
But I almost die right now. My HP have like only
Oh, you don't
44 left. Can I have Can I have some HP?
die.
Can you heal me or something?
อ๋อมัน
เอาให้มันดิเอาให้มันดิเอาให้มันดิ
เอาให้
เขาไม่มีเลือด
Wow, you so sexy, baby girl.
Thank you.
Baby girl พ่อมึงอะ
อยู่ที่เซ็ก baby girl มันบอกเซ็ก baby girl มันว่า
ไม่มันบอกว่า so sexy
อ๋อเหรอ
แต่ละคน
เซ็กเซ็กซี่มากครับบึ้มบัมเบกจัด
บึมบัม
เอ้ยแล้วไอ้ดิวมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ไอ้ดิวมันไปแล้ว
เฮ้ยแล้ว member มันไปเนี่ยมันเป็นเพชรคนอย่างนี้
เอาก็ของมันไปดิ
กูไม่ค่อยไปถือเพราะก็แบบ
เออกูนี่กู
พูดได้ด้วยเอ้ย
Phone number เออ phone number
Phone number ไอ้โง่ phone number
Can you take
How can I check it?
Phone number?
I don't know, man.
อะไรอ่ะ
มันไม่รู้อ่ะ
Ah, I see 0781158.
โอ้โห
แม่
สวัสดี
แม่แม่เนี่ย
Again, again, again.
เอางี้ดีกว่าทักมาได้ไหมเบอร์
8 8 ฟิม
0004
outer.
เฮ้ยฟังดิบอกมาเลยนะ
นูนเชื่อ
ทักมาได้ไหม
8 8ฟิม
เฮ้ยก็ได้ไม่ได้
To me. That's my number, okay? 04น้อง
เรียนภาษาอังกฤษเพื่อมาใช้ในเกมเลยด้วย
กูต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อมาเล่นเกมละ
โอ only 004.
Yeah.
Yes.
That's it.
Yeah.
Yes.
แต่ถ้าสมมติว่า GTA 6เปิดมาแล้วมันเปิดกว้างอย่างเงี้ยเฮียเราต้องลำบากเลยนะเราเล่น GTA ลำบากเลยได้อย่างเงี้ย
เอางี้เราลองไปเล่นเซิร์ฟนอกกันดูไหมแล้วเราลองพูดภาษาอังกฤษดูเผื่อเราจะได้ทักษะ
โอ้ตายอยู่
ตาย
ทำไมเบอร์ไม่ขึ้น
แบบเดินเข้าไปแบบ fuck you
มันไม่เหมือนชีวิตจริงในชีวิตจริงมึงทำไม้ทำมือเขายังพอเข้าใจได้เหี้ย
3 0.
ไม่พี่เมย์พี่เมย์0 3ตัวใช่ไหม
03 03ตัวแล้วก็สี่
Okay.
304.
Let me fix it.
อืม
กูจะรั่ว
นี่แหละคนเดียว story เราวันที่10
เออเนี่ย
นี่แหละ
จะไปคุย story ให้กับเราเว้ย
แต่ตอน บัฟเอ็มเคก็ด่าพ่อรอแม่ได้เต็มที่เลยเพราะมันฟังไม่รู้เรื่อง ด่าได้เต็ม
ผมได้
มันฟังไม่รู้เรื่อง
Hello baby girl, where are you?
เด้
เฮ้ย
ดูเสียงดูเสียงมาที่ตา
ดูมันดิ Baby girl.
Jæja, strákar, hvað ætlar þú að gera í dag?
เมย์ชอบไหมฝรั่งแบบนี้เมย์
I can speak in English.
My sugar daddy.
I can be your sugar daddy.
แล้วมันฟังรู้เรื่องเลยนะ
เป็นพ่อน้ำตาลเหรอ
โอ้
แล้วมึงรู้ไหมเนี่ย sugar daddy มันแปลว่าอะไร
I have insurance. Do you want to buy it? I gonna come to sell insurance for you also. บัง
ไอ้เมย์
แปลออกมั้งวะ
รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร sugar daddy
เขาบอกว่าเขามีประกันสำหรับคุณนะบังบอลเอาไหม
ประกันนี้อะไรกัน
เลยขายประกันให้มึงพี่
มึงขายตัวมึงเองอะ
ให้มึง
ถึงแม้ป่าจะแก่อะ
ไม่กูว่ามึงควรขายให้ตัวเองนะกูว่ามึงอยู่ได้ไม่นานมากเลยมึงเป็นอย่างเงี้ย
How long you stay in someday?
Me?
Yeah.
I just came like last week, but I am not come here a lot because I just waiting for Gasha. When Gasha come, hopefully I will stay here.
Okay.
กระชามาโอ้ยน่าจะนู่นน่ะเดือนหน้านู่นน่ะ
Next month.
It's okay. Then if it's come next month,
About 2 months.
Probably I can
แต่ตอนนี้มีแพ็ค500ให้เติมอยู่นะ เติมได้3แพ็คแพ็คละ500บาท
Yeah, but what is inside? It's nothing. I cannot do anything with that.
มี ลิงดูโอไวเวเนีย
แม่แม่ดูอยู่วันกาชาอยู่
เงินแดงแล้วก็
เฮ้ย yo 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 give to me money 20,000.
Hey, listen, listen.
อ่า give to give to
I have this name is like a
give to me กาชา for you ปึ๊บกาชาเสกฟับฟับฟับมา
This one for the monkey. Then you can go cut the banana.
มึงว่าไงนะมึงบอกกูเป็นลิงเหรอไอ้สัตว์
มันบอกว่าให้ไม่เอามีดไปตัดกล้วยอะ
เฮ้ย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 
มึงดูในตัวมันนี่มีเหี้ยอะไรวะ
พี่จุกตัวพี่ดูชื่อมันด้วยน่ะชื่อข้างล่าง
โอ้โหหนักเลยว่ะมึงดูดิ
ก็มีอะไรบ้างเนี่ย
มีเงินอยู่700เนี่ย
เขาเพิ่งเข้ามาเนี่ยบัตรนิวยังไม่หายเลยเขาสอบกับใครวะ
เว้ยแต่ถ้าบัตรไก่มันยังไม่หาย
เราสามารถให้ของ
มันจะไม่เห็นของในตัวนะ
ให้อันนี้ได้ไหมอะไรอ่ะ
มันจะไม่เห็นของในตัวนะถ้าบัตรไก่ยังไม่หาย
คอยไฟอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันมีเพชรในตัว
มันหายมันจะจบไม่ได้เลย
เหรียญไฟนี่ให้เขาได้ไหมให้เขาไป
เฮ้ยมันมีเพชรในตัว
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเพชรในตมน่ะมีเงินแดงด้วย3,000
แล้วเขามีเพื่อนอยู่ที่นี่เดี๋ยวส่ง
ดูทรง
มาขอพูด
เปิดกล่องเตรียมอาวุธมานี่ให้ไปตั้งตัวแล้วกัน
ให้อาวุธไปตั้งตัวหนึ่งอย่าง
Give me money, give me money.
นี่อ่ะเอาไป10,000นะเอาไปตั้งตัว
Thank you so much.
Yeah, you can sing.
You say I have a friend in here, but no, I have no friend. I'm alone. I'm alone.
เหรียญไฟที่ให้ไปเอาไปตีอาวุธใช้ซะนะ
I don't have friend here. I'm
ก็ถามกันว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่า
เขาบอกไม่มี
เขาไม่มี
อ๋อมีเพื่อน
เขามาคน
alone alone อ่ะ
อย่าหมอย alone โกนยังไง
You come alone. Why do you have a late money? How you get the late money?
อย่าเลดมันดี้สามารถไปขายได้นะ
How?
rate 10กว่า
I buy from the police.
Sure? Are you sure?
No, I joking.
Why you have a car?
You alone, you want กะหรี่อิสระผับ
This car.
Yeah. Why you have a car?
You have a no car, no car. You have กะหรี่กะหรี่
I stole it. I stole this car. It's not my
Hey, you have กะหรี่ You okay? มึงต้องการกูถามว่ามึงต้องการไหมเออ
You want to the
มันถามว่าใครด้วยเว้ย
นี่
No, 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 it's mine, it's mine.
อายุ17อายุ17อ่ะอย่า17นักเรียนอะไรอ่ะโมจิอะไร
I am look like a mafia. Why you nobody scare of me? I look like mafia.
เฮ้ย ลุกมาเฟีย
มันบอกว่ามันเหมือนมาเฟียทำไมไม่กลัวมัน
มันบอกว่าอันนั้นเป็นบ้านพ่อมันไอ้เหี้ยก็เหี้ยได้ไอ้สัตว์พ่อมึงจะอยู่อย่างนี้ได้ไงเจ้าของบ้านนั้นมันตายไปนานแล้วไอ้เวรจะอยู่ยังไง
Listen, this house you are have here right now, you are renting from my father. He told me.
เอาให้มึงมานี่มึงมานี่ดิมา
มันบอกว่าบ้านพ่อมัน
ก็ไม่ได้เปิดมันดิ
inside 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 come inside
เปิดมัน
ไปไปอ่ะอย่าอันนี้ home พ่อมึงใช่ไหมมึงก็เปิดออกเองแล้วกันเฮ้ยไปออกไปขังมันไว้นี่
ไปพี่ดูออกมาแล้วพี่ดูออกมาแล้วปิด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 
หลังละหลังละ
ประตูหลังหรอ
ปิดปิดละดูทุกบ้านดูทุกบ้านดิปิดแม่งให้หมดอ่ะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพ่อมัน
ล็อกล็อกล็อก
โอเคล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาไอ้พอสมึงเข้าไปทำไมพอสออกมา
ปล่อยมันอยู่ในนั้นแหละปล่อยมันอยู่ในนั้นแหละ
เอามีเพื่อนเรามีน้องเราเข้าไปข้างใน
อ๋อมันออกไปแล้วไอ้เหี้ยพวกเราเข้าไปข้างในบ้าน
เอ้า
เดี๋ยวมันออกมา
เฮ้ยมึงออกมาได้ไงอ่ะ
เก็บอะไรของกูเนี่ย ไม่มีอะไรแต่มันคือเก็บ airdrop ไอ้เหี้ยกูตกค้างดิ
น่าจะค้างรอบแล้วบอก
What your father name? What your father name?
ถามชื่อพ่อเขาเลยเหรอไอ้เหี้ย
My father name Peng.
ฮะมึงว่าไงไอ้สัตว์มึงว่าไงไอ้เหี้ยมึงว่าไงไอ้สัตว์ลองดิ
ไม่ใช่ละ
แปลได้
ใครวะไอ้เหี้ย
มันชื่อเปิงอันนี้ผมแปลได้
And your mother name, your mother name, what your mother name?
Cal.
น่าหนักเลยทั้งนั้นอะ หนักแล้วอันนี้หนักละหนักละ พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ชื่อเปิงกับชื่อแก้วพี่พ่อแม่มันชื่อเปิงกับแก้ว
เหี้ย ตั้งแต่ชื่อสเตฟานละมึงเอาไปจนชื่อพ่อชื่อแม่กูเลยเหรอ มึงเอาไปทุกอย่างเลยเด็
เฮ้ยมันเป็นของจริงนะพี่บอลแม่งเป็นเพชรนะพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็เหี้ยแล้ว
ของจริงเลยนะ
ไม่เจริญหรอกมันเล่นเป็นไหมเนี่ยมึงถามมันนี่มันเล่นเป็นเปล่ามึงถามมันนี่มันต่อยตีอะไรเป็นไหม
มึงต่อยเป็นไหมมึงต่อยเป็นไหม
เออมึงไม่ ต่อยแบบไอ้เนี่ยไม้มีดอะเก่งไหม
Man, I am perfect.
มันบอกมัน perfect
มัน perfect
perfect เหี้ยอะไร
บอล
กูจะรู้แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึง perfect อะกูจะรู้ได้ไงอะ
นี่ไงเหรียญไฟกูให้มันไปให้มันไปตีมันให้มันมาวัดดิมา
ตีดิ
ไปตีดิ ไป
I don't know how. Can somebody show me?
เหรียญไฟอยู่ในตัวแล้วให้ไปแล้ว
เหรียญ
มันไปกี่เหรียญมันใช้เยอะนะพี่เมย์
ใช้กี่เหรียญอ่ะ
ใช้เป็นร้อยเลย
ขึ้นปากหลามไฟได้
แล้วไม่บอกกู
Just fighting with me by hand.
อะไรอ่ะ
อะไรมึงจะต่อยหมัดกับกูมึงจะเอาหมัดกับกูนะ
อ๋อ
มาเดี๋ยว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 
ต่อยกับมึงอะ
But I need HP. I have.
เออเดี๋ยวกูเอาให้
เขาขอเลือดอ่ะเขาขอเลือด
ไปมาดิต่อยมือเดียว เฮ้ยมึงไปไหนอะ หนักเลย เฮ้ย เฮ้ยตัวมันเป็นเหี้ยอะไรอะ อ่ะ มึงฟังนะโง่โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ยโคตรกากอะไอ้เหี้ย perfect บ้านพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอวะ
แต่มันเป็นเพชรนะพี่บอลพี่ว่าต้องให้มันไปดัน
ไม่แต่ตัวมันเหมือนพวกตัวปีศาจเลยอะจริงๆกูเห็นตัวมันเหมือนพวกตัวลำอะ
No, I mean perfect. I mean knife or whatever, not by hand. My hand is
มันบอกมันหมัดกากมันเก่งอะไร
เก่งมีดเก่งมีด
Because it's snow outside, so a little bit cold.
โอ้ไม่เกี่ยวเฮียอะไรกับสโนเลย
มันเกี่ยวอะไรกับสโนว์อะ
มึงชอบไปเรื่อยอ่ะ
ดูดิดูดิเอาพวกเราใส่เสื้อแขนสั้น
ทำไมมือแข็งเหรอ
ออกเลย
ผมว่าไม่มือแข็งนะครับพี่ผม
แล้วโมจิอะไรแข็งคะ
โมจิอะไรอะโมจิอะไรอะไอ้นี่ไปหาเปิด
เดียวเลย
ไปหาเปิดหาให้เขาดูจะโดนเขาประจานให้
อะไรอะ
โมจินี่
เขาแจ้งความจับมึงนะไม่ไอ้เหี้ยมันโรคจิตเลยอย่างนั้นน่ะ
ไม่มี
ก็กลัว
เอ้าเมจิไปไหน
เมจิลงเลยไอ้นี่มันหนักแล้ว
ไม่จีลงเลยไม่จีลงเลย
เมจิอย่าเลย ตัวเนี้ยตัวหนัก
ไปหาพูดโอ้
อย่าพูดอะไรโมจิเฮ้ยเชี่ยดิสัตว์
ก่อนมึงอ่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วยพี่พี่มาจุ๊บพี่ด้วย
มันอยากจูบเมะเปล่ามันอยากจูบเมะหรือเปล่า
ข้างบอลน่ะมันคงจะจุกกูหรอกนะ
นี่เนี่ย you want ไอ you want นี่ you want เนี่ย
No, I have a boyfriend
นี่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 
นี่ I have boyfriend
I want the guy with the red hair. He's my type.
โอ้โหเขาบอกว่าเขาชอบแบบผมแดงอ่ะมัน
ผมแดงเชี่ยอะไรนะไอสัตว์ไป มึงไม่ได้เข้า
ไม่ใช่บอลเหรอ
มึงไม่ได้เข้าแก๊งนะไอ้นี่เอามันหนีหนีไม่ได้เข้าแก๊งเลย
แต่พวกเกย์แก่เยี่ยมันไม่
ชอบใช่ไหมไอ้สัตว์ ชอบใช่ไหมไอสัตว์ เอามันไว้อยู่อย่างนั้นอะเดี๋ยวก็มีคนผ่านมาเจอมัน
โคตรเพชรอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กดโอ้ยเคียหมอ14เลยพี่บอล
หมอไอ้สี่ตำรวจสามเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เขาเพิ่งสอบหมอมาใหม่
เขาเพิ่งสอบหมอมั้ง
หมออาสา
เออหมอสายไม่ได้อย่างนี้ดิวะ